Pre-wedding ทั้งหมด สาม เซตนะคะ
今天头发很好。
ร้อนมาก
嗯，
ฉันก็หวังเจ้าเออ
笑了吗？
อืม
ถ่าย present แรกของเราเลือกถ่ายที่เมืองเก่าภูเก็ตค่ะ เรากับแฟนเลือกใส่เป็นชุดสีดำ ตอนที่เห็นรูปเซตนี้ครั้งแรกนะคือต้องซื้อเลยมันไฟลุก
โอเค one two three go หมุนเลยหมุนหมุนหมุน speed speed จับไว้จับไว้เจ้าบ่าวจับไว้ โอเค one two three go ไปหมุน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 ไป
โอเคค่ะทุกคน 拍照เลยหมดเลย
拍了一辈子的照，这辈子都没拍过那么多照片。
没有，我是正常的。
你是这丑，我不是啊。
对，只不过有点不习惯，因为要跟你拍嘛，然后拍就是要拍就是这种婚照有点
但是牛逼的是什么呢？
牛逼是什么？
今天头发很好，今天头发太帅了，
头发变多啊。
今天头发是泰国明星的。
เขาชอบแบบผมเยอะอะไรเงี้ย เออ ร้านนี้เขาทำดีบริการดี แล้วก็ตากล้องก็ปิเจ้าเร่อฉี
嗯。
โอเค แล้วก็ก็คืออันนี้เป็นรูปเซตแรกที่เราถ่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะกลับร้านนะคะ เพื่อไปเปลี่ยนเป็นเซตถัดไปกัน
เซตที่สองเราถ่ายที่เขื่อนบางวาดค่ะ เป็นแนวป่าป่าน้ำน้ำชอบมากๆค่ะ และชุดนี้คือฉันตกหลุมรักเลยเธอมันฟูมันฟ่องคือเห็นครั้งแรกต้องซื้อ
ลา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  เน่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 ไปไปไปนี่นั่นเลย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 จะมาวิ่งด้วยจะมา
เป็นไงฟูฟ่องเหมือนที่เราบอกไหม คือชอบจริงๆ ชุดมันน่ารักอะทุกคนเวลาสะบัดน่ะ
ผมเนี่ย จะได้ยก
ให้เจ้าบ่าวนอนบนพุงพี่อ่ะ ไม่บอกไหม เนี่ย เอ้า
หลับตากัน โทษโทษอ่าโคยไอไอ
ขยับไปอีกขยับไปอีกให้เจ้าบ่าวเข้าไปพุง โอเค
โอ้ยชิบ
มีอะไรอ๋อตรงนี้เจ้าบ่าวเห็นไหม
看吗？
นี่นี่นี่วะดีดีสะบัดป้ายสะบัดป้าย อ่านี่เออตาเรือหันหน้า เฮ้ยเก็บความใจออกแล้วไปไปไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเดินไปเดินไป หยิบกัน เดินไปเดินไป นี่รถมารถมา
ลูกคาเมล่าลูกคาเมล่าอ่าเจ้าสาวเราเจ้าบ่าวหน่อย
นี่น้อยเปรี้ยวเปรี้ยวไว้เปรี้ยวไว้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปอีกไปอีกไปอีก นี่
เสียวเสียวเสียว เจ้าเจ้า
ไปอีกตรงแสงเลยพี่ตรงแสง
ออกไปทางแสงออกไปทางแสงตรงโค้งตรงแสงเจ้าบ่าวอยู่ทางขวา
โอเคเดินต่อนะ
เดินต่อ ไปทางนู้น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 
โอเค two three
หมุนหมุนหมุนเชี่ยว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 อ่า
One two three
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเราก็เงียบเราก็เงียบอ่า มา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 
ร้อนมาก ไม่ไหวละ ชุดผม ใหญ่ แกรนมาก
哎，这个你喜欢。
Perfect perfect One two three
หลังจากที่ถ่ายเซตที่ สอง เสร็จนะคะ เราก็กลับมาที่ร้านเพื่อมาเปลี่ยนเป็นเซตถัดไปค่ะกราฟิกก็เลยเรียกให้เรามาดูว่าแต่งภาพโทนแบบนี้เราชอบไหมแน่นอนค่ะว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ทีม
เพราะว่าเราชอบโทนที่ร้านนี้แต่งอยู่แล้วตั้งแต่เห็นใน Facebook เรามั่นใจในความเป็นมืออาชีพของเขาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เขาก็ทำถึงจริง ๆ
โอเคค่ะทุกคนนะคะชุดนี้ก็จะเป็นเซตที่สามนะคะที่ถ่ายรูปมันจะไปจบที่เป็นแบบริมทะเลนะคะ คือเป็น ร้านที่แบบเราชอบมากเลยนะ Phat-Loong คือแนะนำมากๆเออร้านเขาเรียกว่า Phat-Loong คือเราแนะนำมากใครอยากที่จะมาถ่าย Pre-Wedding นะคะ ราคาเขาก็สมเหตุสมผลดีนะ ที่ทั้งหมดที่เราถ่ายทั้งหมดเป็นทั้งหมด สาม เซตค่ะ เซตแรกก็คือจะไปถ่ายที่ในเมืองนะคะ แล้วก็เซตที่ สอง ไปถ่ายที่เขื่อนบางหว้า แล้วก็เซตที่สามอันเนี้ยจะไปถ่ายที่หาดกำมะลาค่ะ จริงๆอะระยะเวลาการถ่ายเขาก็จะแนะนำว่าเออเราถ่ายตั้งแต่เช้าประมาณแบบเออแปดโมงเก้าโมงจนไปถึงบ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอดีว่าแฟนอะเขาว่าอยากได้เป็นแบบถ่ายกับม้า ซึ่งพอถ่ายกับม้าเนี่ยระยะเวลาเลยมันต้องกินไปจนถึงแบบตอนเย็น ซึ่งก็คือตอนเนี้ยแล้วก็เขาบอกว่าเซตสุดท้ายอันเนี้ยจะเสร็จประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็เมื่อกี้อะตอนที่แบบเออกำลังตอนที่กำลังจะออกมาค่ะเขาบอกว่าเออรูปสองเซตแรกอะมีการแบบปรับสีให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไปดูก่อนไหมอะไรเงี้ยว่าอยากได้ประมาณนี้หรือเปล่าโทนแบบไหนเนี่ยเราบอกเฮ้ยเราก็แบบเห็นแล้วแบบอุ้ยชอบมากคือ คือเป็นโทนที่เราอยากได้พอดีรูปเขาก็ออกมาแล้วก็แบบถ่ายสวยมากๆนะคะ พนักงานบริการดีมากนะคะตากล้องก็ดี costume ที่ช่วยเลือกชุดก็เหมือนเขาค่อนข้างจะแบบเร่อชิงอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบเป็นเป็นมิตรแล้วก็แบบเหมือนช่วยเหลือแบบบริการดีมากเอาจริงๆแล้วก็ราคาทั้งหมดคือสมเหตุสมผลมาก เราเหมือนที่บอกก็คือเราถ่าย Pre-Wedding ทั้งหมด สาม เซตนะคะ แล้วก็เราเช่าเป็นชุดวันจริงด้วยชุดเจ้าสาว สอง ชุดนะคะ แล้วก็เป็นชุดเจ้าบ่าว สอง ชุดนะคะเอ่อเซตทั้งหมดก็คือ สามหมื่นสองพัน กว่าบาท เราจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ดูรูปอะค่ะเอ่อเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าจะให้แบบปรับโทนให้ทุกรูปที่เราไปถ่ายอะค่ะแอบถ่ายไปหมด ห้าพัน กว่ารูปเธอแบบแค่สองเซตนะ ห้าพัน กว่ารูปเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าจะให้แบบเหมือนปรับโทนสีทั้งหมดอะค่ะก็คือจ่ายเพิ่มอีก สามพัน เรากับแฟนก็เลยจ่ายเพิ่มไปเลย สามพัน นะคะเพราะว่าชอบทุกรูปมากแล้วก็ชอบโทนที่ทางร้านแต่งให้นะคะโอเคประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะใครมาภูเก็ตเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปอย่างนี้คือแบบราคาแบบโอเคเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายเซตถัดไปกันที่ริมทะเลค่ะเดี๋ยวถาม baby หน่อย baby 怎么样这个店怎么样？这个拍照。
做头发。
อ๋อ แฟนอ่ะเขาชอบ พี่ที่เป็นช่างทำผมมากๆเพราะเขาเป็นคนที่ผมแบบ ผมน้อยไงเธอแบบผมเถิกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วว่าพี่ตากล้องเอ้ยพูดผิดพี่ช่างทำผมคนนี้คือทำให้ผมแบบฮีผมเยอะไงเขาก็เลยแบบชอบมากนะคะโอเคประมาณนี้แล้วก็แบบ服务很热情是吧？
我看你啊，我也听不到他们在说什么。
<laughs> 我觉得他们，但是他们很帮助你的呀，
啊，
他们也想跟你聊天，只不过因为语言不通。
对，也有道理。
对โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเซตถัดไปกัน当然了，我这么漂亮，不是给我面子。
大家好。
ไม่เป็นไรมีอยู่บนบก
ม้าที่ไว้ใช้ ถ่ายพี ม้าตัวสีขาวตัวใหญ่ ๆ
กดลงมาได้เลย อ่า กดลงมา ไม่ยอมลง
มาไม่ถึงทางนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
กระโดดอีกไหมกระโดดอีกไหม อีกทีอีกทีนึงอีกทีนึงปล่อยผมไปเลย อ่าไปถึงไปถึง สวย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 
ปังมากเบบี้จวนกว่าเลย ปังมาก ปังมากเซตนี้ปังมาก ชอบมาก
ม้าน่ากลัวมาก
ไม่ที่น่ากลัวเพราะว่าน้องแอบแอบซนนิดนึงไง แต่ไม่เป็นไรก็น่ารัก
เพราะว่าเพราะเหมือนมาชุบไม่ได้
มองหน้ากันมองหน้า
ช้าช้า อ่าโอเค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 โอ้
เดี๋ยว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 
โอเค
可以用阿里配吗？
ฮะ
เอาปิ้งย่างว่าชาบู
จะมีแบบปิ้งย่างแล้วก็ชาบูครับผมหรือว่าก็จะเป็น
เอาเป็นคู่ คู่กันเท่าไหร่อ่ะ
ยังไง
ถ้าเป็นคู่
เป็นหยิบเพิ่มหม้อละร้อยนะครับ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
หม้อร้อยเดียว
都可以呢，这个了。
这个是有道，这个是有道的。
เสร็จภารกิจถ่าย Pre-Wedding ทั้งหมด สาม เซต ที่ตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อที่จะมาร้านแต่งหน้าค่ะ
และ
เราก็ชอบทั้ง สาม เซตเลยคือมันดีมาก โดยเฉพาะเซตที่ไปถ่ายคู่กับม้าที่ทะเลกำมะลาการถ่ายรูปกับม้าเป็นอะไรที่แบบแอบทุลักทุเลนิดนึงนะ
แต่กา
เพราะว่าถ่ายกับสัตว์ไงเราไม่สามารถจะไปควบคุมเขาเราก็ต้องแบบคุยกับเขาเยอะๆให้เขาคุ้นชินกับเรา
ได้
แล้วก็ได้รูปออกมาคือแบบปังมากๆ
เรา
ทีมงานน่ารักทุกคนเลยแนะนำเลยนะคะร้าน Phat-Loong ใครอยากรู้ว่ารูปพีของเราออกมาจะเป็นแบบไหนสามารถติดตามได้ใน ไอ จี ค่ะ